วันนี้พี่ฝนจะพาทุกคนมาเล่นแมปสร้างบ้านลมเป็นของตัวเองบ้างดีกว่า
บ้านลมบ้านบอลลูนน่ะเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกเคยเล่นบ้านลมมาเปล่า
เคยเล่นตอนเด็กๆอ่ะ
ฮะตอนนี้พี่ฝนก็ยังเล่นอยู่เลยอ่ะ
แล้วเขาให้ขึ้นไปเล่นได้ด้วยเหรอเนี่ย
เขาให้ขึ้นได้แน่นอนขึ้นได้ทุกคนละขอบอก
แล้วพี่ฝนจะสร้างจากอะไรก่อนล่ะ
สร้างจากตุ่มข้างหลังพี่เอกนั่นไง
อันเนี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
งั้นก็สร้างเลย
สร้างเลยนะนี่กดมาแล้ว
โห ประตูทางเข้าก็รู้แล้วว่าเป็นบ้านบอลลูน
โหสุดยอดไปเลยอะบ้านลมนี่อย่างเท่เลยนะเนี่ยขอบอก
ข้างๆก็มีเขียนว่าบอลลูนอยู่ด้วยพี่ฝน
ฮะไหนเหรอ
นี่ไงสองปุ่มเนี่ยเขียนว่าบอลลูนเนี่ย
ฮะเขามีตุ่มสองตุ่มให้เรากดต่องั้นเหรอ
ใช่แล้วกดเลยกดเลยกดเลย
เออกดตุ่มอันไหนก่อนดีอะ
อันไหนก่อนก็เหมือนกันนั่นแหละ
โอ้อันนี้ไงมีลูกโป่งมาด้วยละขอบอก
อ๋อบอลลูนนี่แปลว่าลูกโป่งงั้นเหรอ
โอ้นี่ไงมาอีกแล้ว
เราได้ประตูทางเข้ามาแล้วพี่ฝน
นี่พี่ฝนกดเส้นทางมีอะไรงอกออกมาด้วยล่ะ
เหมือนจะเป็นถนนนะนะ
อ๋อเป็นถนนงั้นเหรอ
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ชั้นอะไรก็ไม่รู้
เหมือนจะเป็นชั้นวางลูกบอลใช่จริงๆด้วย
โอ้โหสวยมากเลยชอบอันนี้อ่ะ
มีเยอะมากเลยนะเดินไม่ไปเลย
พี่ฝนครับจอร์จก็ชอบลูกบอลลูนแบบนี้เหมือนกันนะครับ
แต่ว่าฉันไม่ค่อยชอบเพราะว่าเล็บชอบไปเกี่ยวโดนแล้วมันแตก
เออพวกเพ่งนายก็อย่าขึ้นไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีหลังคาด้วยงั้นเหรอ
อันนี้เขาเป็นหลังคาไว้ป้องกันอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนฝั่งนี้ก็มี
ฝั่งนั้นก็มีเหมือนกันเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ฝนจะเปิดบอลลูนอันนี้ออกมาลูกบอลเด้งดึงใช่หรือเปล่า
โอ้โอ้ยติดอยู่ในลูกบอล
มีหลังคาด้วยนะเนี่ย
เออหลังคาแบบนี้กันได้แค่แดดอ่อน
เดี๋ยวเราเข้าไปกดตุ่มข้างในกันต่อดีกว่านะ
ๆโหมีเพียบเลยอ่ะ
โอ้อันนี้ตุ่มอะไรอ่ะ
ต้นมะพร้าวอ่ะ
โอ้ต้นมะพร้าวอย่างสูงเลยอ่ะ
กดปุ๊บต้นมะพร้าวโตปั๊บเลย
โอ้อันนี้ก้อนหินงั้นเหรอ
อันไหนก้อนหิน
นี่ไงก้อนหินมาแล้ว
เฮ้ยก้อนหินเหยียบได้นี่อะไรเนี่ย
อันนี้น่าจะเป็นเสาอะไรบางอย่างเหมือนขนมเลยอ่ะ
เหรอเดี๋ยวพี่เอกขอกระโดดขึ้นไปก่อนนะ
โอ้อันนี้น่าตื่นเต้นจังข้างในมีตุ่มให้เรากดด้วยละขอบอก
อันนี้เป็นกะละมังอันใหญ่พี่ฝน
<laughs> กะละมังที่ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมีแท่นให้เรายืนได้ด้วย
คุ้นๆฮะเหมือนนาฬิกาเลย
เดี๋ยวขอกดตุ่มอันนี้ก่อนอ๋อรู้แล้ว
โอ้ โอ้ไม่ใช่นาฬิกาแล้วโอ้โอ้โอ้
อันนี้เป็นแท่นกระโดด
เราต้องกระโดดหลบให้ทันไม่อย่างนั้นเราจะโดนโอ้โหย
โดนอะไรเข้าไปงั้นเหรอ
โดนเนี่ยกระแทกเข้าไปเต็มหน้าเลย
อ๋อน่าจะเป็นแท่นกระโดดให้เราใช้สมองของเรากระโดดตามเข้าไปน่ะนะ
ใช่แล้วเอาไว้พัฒนาในการกระโดดได้นะพี่ฝนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไร
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
อ๋อตังหมด
ตังหมดแล้วเหรอ
ใช่แล้วตังหมดเร็วชะมัดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะ จะกดตุ่มที่ราคาไม่แพงก่อนก็แล้วกันนะ
ไปเก็บตังค์มาก่อนก็ได้ไป
แป๊บเดียวแป๊บเดียวกดราคาไม่แพงก่อนอันนี้มีบล็อกตัวต่อขึ้นมาด้วยล่ะ
เหมือน Roblox สมัยก่อนเลยเนี่ยเป็นบล็อกบล็อกเงี้ยพี่ฝน
อ๋อมีต้นมะพร้าวด้วยนะเนี่ย
ต้นมะพร้าวอยู่คู่กันเลยเดี๋ยวขอยืนตรงกลางก่อน
แล้วนี่อะไรอ่ะ
เป็นแค่เนินดินน่ะนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมีกระดานโยกด้วยละขอบอก
อะไรอะหมาโยกอะเหรอ
ใช่แล้วไม้กระดก
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นไปเลย
กระดกไม่ผ่านเหรอ
ไม่ยอมกระดกอะค้างเลยอะพี่ฝน
อ๋อทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
น่าจะกระดกได้นะ
โหน่าเสียดายจังเลยงั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนไปเก็บเงินข้างหน้าก่อนดีกว่านะ
จะได้เงินมาเยอะหรือเปล่านะรอบเนี้ย
ต้องลองดูก่อนก็แล้วกันนี่ไงโหมีเป็นหมื่นเลยอะ
ได้มาเท่าไหร่อ่ะ
ได้มาหมื่นหนึ่งอะ
เป็นหมื่นเลยเหรอเนี่ย
โอ้ใช่แล้วกิจการของพวกเราเนี่ยดีขึ้นเนี่ยพี่ฝนจะไปเปิดต่อก็แล้วกันนะ
เปิดตรงไหนต่อล่ะพี่ฝน
โอ้ตรงนี้มีผนังอะไรบางอย่างงอกขึ้นมาด้วยล่ะขอบอก
อ๋อแสดงว่านี่เป็นกำแพงล้อมรอบแน่เลยอ่ะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ
แถวนี้คืออะไรอ่ะ
นี่น่าจะเป็นเส้นทางที่เราทำทางต่อไปได้อีกพี่ฝน
ทำทางต่องั้นเหรอ
นี่ไงดูดิมีอุปกรณ์เสริมเพียบเลย
โอ้ มีเขาเรียกว่าอะไรนะธงสายลุงใช่หรือเปล่า
อ่าธงงานวัดเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีบ้านบอลลูนเกิดขึ้นมาอีกแล้ว
มันไม่ใช่บ้านบอลลูนมันเป็นบ้านกระเด้ง
บ้านกระเด้งดึงเหรอ
นี่ไงกระเด้งตลอดเลยหยุดไม่ได้
อ๋อจริงด้วยแฮะบ้านกระเด้งดึงเดี๋ยวเดี๋ยวขอกดตุ่มก่อนก็แล้วกัน
โอ้เขามีตาข่ายกันเรากระโดดหล่นลงไปแล้วบาดเจ็บด้วยนะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีตุ่มให้กดหลายอันเลยละขอบอก
โอ้ถ้ากั้นครบอย่างนี้ยังไงก็ไม่เจ็บตัวเล่นได้สบาย
โอ้อยากมีแบบนี้ของจริงจังเลยอ่ะ
ทำไมอะเอาไว้เล่นที่บ้านเหรอ
อ๋อใช่แล้วไว้เล่นที่บ้านน่ะหนุกมากเลยละขอบอก
โอ้แต่ที่บ้านเราแคบน่าจะเล่นไม่ได้เราไปเล่นรวมกันอย่างนี้ดีกว่าเล่นหลายคนสนุก
เดี๋ยวก่อนตังหมด
ตังค์หมดอีกแล้วเหรอ
พอเปิดได้แค่บางอย่างเองสงสัยเราจะต้องไปเก็บตังค์เพิ่มเติมแต่อันเดะเดี๋ยวก่อนนะ ตรงนั้นคืออะไรหรอ
ไหนอ่ะ
เนี่ยฝั่งนี้คืออะไรอ่ะ
โหลึกๆลงมาอย่างนี้บ่อน้ำหรือเปล่า
สระว่ายน้ำเหรอ
เออลึกดีนะมีบันไดให้ปีนขึ้นด้วยนี่
เฮ้ยพี่ฝนคิดว่าน่าจะต้องเป็นสระว่ายน้ำแน่นอนแหละ
โอ้รีบเก็บตังค์มาทำสระว่ายน้ำกันดีกว่าพี่ฝน
เอองั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวพี่ฝนจะไปวิ่งเก็บตังค์มาแล้วก็มาเปิดสระว่ายน้ำนะ
ได้งั้นเดี๋ยวเพกรออยู่แถวเนี้ยก่อนนะ
แต่ก่อนจะไปเก็บสระว่ายน้ำเดี๋ยวขอกดตุ่มแถวนี้ก่อนดีกว่า
ตอนนี้เก็บตังค์ได้เท่าไหร่แล้ววะ
อ๋อตอนนี้มีอยู่หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน
โหเป็นแสนแล้วเหรอ
ใช่เป็นแสนเลย
เอาละรีบไปกันเลยดีกว่าพี่ฝน
เดี๋ยวพี่ฝนจะไปเนี่ยนะตรงสระว่ายน้ำอ่ะนะ
ไปเลยไปเลยพี่เอกอยากดูสระว่ายน้ำมากเลยอ่ะ
สระว่ายน้ำอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนี้เรากดตุ่มอะไรก่อนได้หรือเปล่า
ก็ได้มั้งตังเป็นแสนอย่างนี้สบายอยู่แล้ว
ถูกต้องเลยมีตังเป็นแสนขนาดนี้เดี๋ยวกดไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกัน
เออมีแต่ก้อนหินกับต้นไม้อะพี่ฝน
อืมมันจะต้องเปิดเส้นทางไปไงถ้าเราไม่เปิดเส้นทางไปนะเราไปไม่ได้แน่นอนเลย
หุ้ยบ้านเด้งดึงอีกแล้ว
มีบ้านเด้งดึงก็จะต้องมีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะกำแพง
มีกำแพงเหมือนอันเมื่อกี้เลยอ่ะ
กำแพงตาข่าย
เดี๋ยวก่อนทางนี้ยังไม่หมดยังเปิดให้หมดเลยมาทางนี้ด้วย
ต้องเปิดให้หมดเลยใช่หรือเปล่า
นี่เรียบร้อยมีกำแพงตะข่ายครบแล้ว
เอาแล้วเดี๋ยวพี่ฝนจะออกยังไงอ่ะ
ก็เดินออกมาดิ
<laughs> โอ้ ข้างหลังมีให้ให้กดตุ่มอีกแล้ว
อันนี้ยังไม่หมดนะต้องต่อทางตรงนี้ไปหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วเราจะต้องต่อทางไปอันนี้มีโต๊ะเบบี
เฮ้ยก็ เก้าอี้เด็กหลายสี
อ๋อน่ารักจังเลย
มันหมดแล้วอ่ะตรงเนี้ยไปทางนู้นกันเถอะ
ฝั่งนี้หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วตามพี่เอกมาเร็วเข้า
ไปทางไหนอ่ะ
ก็นี่ไงขุดบ่อไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อไหร่จะทำสักที
อ๋อเราจะต้องกดเส้นทางไปเรื่อยๆไงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเส้นทางของเขาเชื่อมต่อตรงไหนอ่ะ
งั้นก็เปิดให้หมดเลยพี่ฝน
เปิดตรงนี้อ๋อตรงนี้มีพื้นอะไรบางอย่างงอกขึ้นมา
อันนี้เป็นแผ่นหินน่ะ
นี่มีอีกแล้ว
แสดงว่าต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอนพี่ฝน
โอ้ตรงนี้มีสไลเดอร์เพิ่มขึ้นมาด้วยล่ะ
ขอเล่นหน่อยนะ
อ๋อเล่นได้ด้วยเหรอ
ลาย
โอ้โอ้โหโอ้โหหล่นลงมาเลยนะเนี่ย
<laughs> ข้างๆนี่อะไรอ่ะ
เออมีกล่องน้ำแข็งแล้วก็อันนี้ต้นปาล์ม
โอ้ดีจังเลยนะเนี่ย
ทำไมยังไม่งอกเส้นทางมาอีกอ่ะ
ใช่แล้วเมื่อไหร่หรือว่าจะต้องเป็นตรงนู้นนะ
เราจะต้องกดตุ่มตรงนี้ก่อนเห็นไหมพี่ฝนบอกแล้วเราจะต้องเปิดเส้นทางมาเรื่อยๆก่อน
งั้นก็เปิดให้หมดเลยพี่ฝน
อันนี้อะไรนี่
หุ้ยนึกถึงนี่เลยอะที่ทหารเขาฝึกกันอะเป็นท่อที่ไปมุดเข้าไปได้อะ
โอ้ อ๋องั้นเดี๋ยวพี่ฝนกดตุ่มเพิ่มนะ
อ๋อนี่นี่ให้ทรงตัวบนนี้ได้ด้วยพี่ฝน
อ๋อเป็นสิ่งกีดขวางแล้วก็ที่ทรงตัว
อ๋อแล้วก็มีกระโดดมายืนบนนี้ได้เนี่ยนะ
อ๋อใช่เลยใช่เลยนี่พอกระโดดไปแล้วนะมันจะไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่เพราะว่าเขาเป็นบอลลูนใช่หรือเปล่า
ใช่แล้วยังไงก็ยังนิ่มอยู่ดี
ตรงนี้มีก้อนหิน มีเต็นท์วางของ
อ๋อเขาจะขายของแล้วใช่ไหม
เราจะขายของได้แล้วเหรอ
กำแพงอะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวขอดูก่อนก็แล้วกันนะ
พี่ฝนเปิดเพิ่มอีกดี
เปิดเพิ่มเหรอเปิดตรงไหนอ่ะ
เอาทำไมกำแพงเกาะได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อันนี้เป็นผนังอันเนี้ยที่เราเคยไปปีนน่ะ
อ๋อนี่นี่ที่ฝึกปีนเขา
เออเออใช่ที่ปีนเขาจริงๆด้วย
โอ้แต่อย่างนี้ปีนสบายนะ
อันนี้คืออะไร
เต็นท์อีกแล้วเหรอ
เออไว้ไว้ขายของแน่นอนแหละ
เปิดเลย
มีเก้าอี้
อ๋อไม่ใช่เต็นท์ขายของแต่เป็นเต็นท์แบบให้มานั่งพักผ่อนร้อนๆไง
อ๋อให้มานั่งพักผ่อนมองดูว่าเราจะปีนยังไงอะเหรอ
ตรงนั้นมีเก้าอี้โซฟาให้เราด้วยนะ
อืมพี่ฝนยังหาเส้นทางเปิดไปสระว่ายน้ำไม่เจอเลย
เมื่อไหร่จะเปิดได้สักทีเนี่ย
ฝั่งนี้หมดได้ยังอ่ะ
นั่นอะไรอ่ะ
งั้นเปิดไปให้หมดเลยก็แล้วกัน
ก็เปิดไปเลยมีตังค์เป็นแสนกลัวอะไร
พอเนี่ยพยายามเปิดดูว่าเส้นทางอยู่ตรงไหนไง
เออมีร่มด้วยนะ
มีร่มมีเก้าอี้แสดงว่าไว้ขายของ
เออพี่ฝนตรงนั้นอะไรอ่ะ
ตรงไหนเหรอ
ตรงนี้ไงเนี่ยตรงสระว่ายน้ำเนี่ย
สระว่ายน้ำมีที่ให้เปิดแล้วเหรอ
ยังไม่มีอีกเหรอ
ยังไม่มีเลย
งั้นเปิดให้หมดไปเลย
เราจะต้องไปเปิดด้านหน้าก่อนไง
งั้นพี่ฝนเปิดด้านหน้าให้หมดไปเลยนะ
ต้องไล่เปิดมาเพราะว่าเส้นทางยังไม่ถูกเชื่อมต่อ
อ๋อนี่ไงตรงนี้ยังมีก้อนหินก้อนหินยังไม่ได้เปิดเลยนะ
นี่ไงก้อนดินก้อนหินแล้วก็โอ้
นี่อะไรอ่ะ
อันนี้คือคือสไลเดอร์
โอ้ขอพี่เอกขึ้นไปเล่นก่อน
สไลเดอร์ยักษ์
โอ้วู้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวอยู่ไหนแล้วนี่
สไลด์ลงมาปีนขึ้นมาใหม่แล้ว
เฮ้ยแย่แล้วว่าจะไปเล่นสไลเดอร์สักหน่อยกำแพงขึ้นน่ะ
เอออยู่ดีๆก็มีกำแพงขึ้นมา
งั้นเดี๋ยวพี่ฝนเข้าไปเล่นข้างในเก็บตังค์ไปด้วยก็แล้วกัน
โอเค
มาแล้ว
นี่สนุกมากเลยนะจะบอกให้
โอ้หล่นลงมาเลยอ่ะ
ได้ครบยังอ่ะ
ยังไม่ครบเลย
เออลองเล่นดูไหม
ฮะไหนเดี๋ยวตรงนี้คือที่นั่งโอ้โหนิ่มมากเลยละขอบอก
ที่นี่ไม่ต้องกลัวเรื่องเจ็บตัวเลยนะจะบอกให้
อ๋อแต่ว่าก็ต้องระวังอุบัติเหตุนะมันสูงอ่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้มีราวกั้นเอาไว้
<laughs> มีที่กันเหรอ
สไลเดอร์วู้ฮู้
เปิดได้ยังอ่ะโซนข้างหลังอ่ะ
น่าจะเปิดได้แล้วนะอ๋อนั่นไงพี่ฝนเจอแล้ว
เปิดเลยเปิดเลย
โห มาแล้วทุกคนพื้นที่สำหรับสระว่ายน้ำ
อืมถ้าเป็นสระว่ายน้ำจริงๆก็ดีอะดิ
เดี๋ยวก่อนตรงนี้คือประตู
เอาทำไมต้องมีประตูด้วย
อืมก็มันยังไม่มีตุ่มอะไรงอกขึ้นมานี่นะ
ฮะมีกำแพงด้วยเหรอ
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดก็แล้วกัน
มาดูนี่ดิพี่ฝน
ดูอะไรเหรอ
นี่ไงข้างล่างสระมีปุ่มแล้ว
ข้างล่างสามีตุ่มแล้วเหรอ
นั่นไงหนึ่งอันน่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอกระโดดลงไปกดตุ่มก่อน
กดเลย
มาแล้ว
เฮ้ยเราได้พื้นสระแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเออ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 อะเด
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
กำแพง
กำแพงที่มันเป็นรูปไฟเหมือนอวกาศนี่หมายความว่ายังไง
นี่ตกลงนี่เป็นสระว่ายน้ำหรือเปล่า
แล้วน้ำไม่เห็นมีอ่ะ
อ๋อไม่มีน้ำ
เอาเราเราไม่มีน้ำเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วดูท่าทางน่าจะไม่ใช่สระว่ายน้ำแล้วล่ะทุกคน
เดี๋ยวก่อนนะกำแพงด้านบนทำไมเหมือนเป็นกำแพงปราสาทยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
เออใช่แล้วรู้ว่าเราจะต้องกดตุ่มเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า
อืมมีอีกป่ะล่ะเนี่ย
เดี๋ยวขอกดตุ่มตรงนี้ก่อนฮึบฉึบมาแล้วประตู
เอาไว้ทำอะไร
ไม่แน่ใจเดี๋ยวขอกดนี่ก่อนกำแพง
โอ้โหนี่กำแพงอะไรปิดไปหมดแล้วนะเนี่ย
ฮะเออใช่เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนี้คืออะไรเหรอ
ไม่รู้อ่ะกำแพงอีกละมั้ง
กดตุ่มเลย
โหอะไรเต็มเลยเนี่ย
โอ้ มีตุ่มเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะจังเลยเดี๋ยวไปเก็บตังค์ก่อน
เก็บตังค์มาให้หมดแล้วเปิดให้หมดทุกอันเลย
<laughs> เก็บตังค์มาแล้วฝั่งนี้น่าจะเป็นโซนกินข้าวนะมีโต๊ะเยอะแยะเต็มไปหมด
ก็เปิดเลยดิเปิดเลยเปิดเลย
อืมเมื่อกี้พี่ฝนเห็นอีกฝั่งหนึ่งอะ
ฝั่งไหนอ่ะ
ฝั่งเนี้ยก็มีโต๊ะอะไรบางอย่างปาร์ตี้ปาร์ตี้ก็เดี๋ยวมาเปิดฝั่งนี้ก่อนดีกว่า
งั้นเปิดไปเลยเปิดตรงไหนได้เปิดเลยเดี๋ยวพี่เอกวิ่งตาม
มีโซฟา
อืมสวยสวยสวย
โอ้สวยมากเลยอะ
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้อเฮ้อมีโต๊ะ Happy Birthday
เฮ้ยโต๊ะขนมเค้กกินเลยได้ไหมพี่ฝน
โอ้จะว่าไปนี่ Happy Birthday ของใครกันล่ะเนี่ย
ไม่รู้เอาก่อนเลยหนึ่งชิ้นมานี่
โอ้ขอกินก่อน อืมอร่อยไหมปุ๊กปิ๊ก
อืมอร่อยดีเหมือนกันนะมีรสปลาทูไหม
เออแล้วปลาทูยังไม่มีอ่ะ
ใครเหรอจะทำรสปลาทูนี่รสสตรอเบอรี่
พี่ฝนคะมันขนมเค้กเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะเมื่อกี้จอยก็กินน่ะ
<laughs> อ้าวตังหมดอีกแล้วเหรอพี่ฝน
อืมตังหมดอีกแล้วมีตรงไหนที่เราเปิดได้มั่งอ่ะ
เปิดให้หมดเลยนี่อะไรอ่ะ
พี่ฝนครับตรงนี้คือโซนอาหารบุฟเฟ่ต์นะครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะช็อกโกแลตที่เป็นเค้กเนี่ย
ฮะเค้กช็อกโกแลตไง
ไม่ใช่อ๋อนอบราวนี่
เออมีบราวนี่ด้วยเหรอ
นี่ไงนี่ไงแท่งๆเนี่ย
โอ้เออใช่จริงด้วย อันนี้เป็นผนังไว้สำหรับวางของขายแน่นอน
ทำไมเราหยิบของออกไปกินไม่ได้อ่ะ
อ๋อเพราะว่าเขายังไม่ขาย
โถเอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มีที่ต่อแถวอันนี้โอ้มีลานสำหรับเต้นด้วยละขอบอก
เขาเรียกว่าบูธดีเจ
เอางั้นเหรอ
พี่ฝนเอาลำโพงข้างหลังทีดิ
เอาได้เลยเดี๋ยวกดให้นี่มาแล้วไฟมาแล้ว
ลำโพงลำโพงนี่
ลำโพงก็มาแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกไปโดดเข้าไปสแครชแผ่นข้างหลังให้
อ๋อนี่ไงไฟก็มาแล้วสุดยอดไปเลยนี่แสดงว่าเราก็สามารถเปิดบ้านบอลลูนได้เยอะแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
อืมสุดยอดไปเลยนะสำหรับคลิปนี้ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย